สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกหรือเกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้ท่านจะโชคดีเรื่องใดใช้คำว่าบุญหล่นทับได้หรือไม่สำหรับเรื่องที่โชคดีมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและที่สำคัญอะไรดีก็จะบอกว่าดีถ้าไม่ดีก็จะเตือนให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะไม่บอกแต่มุมดีๆอย่างแน่นอนเพราะว่าการดูดวง หรือว่าดวงของคนเราจะมีทั้งมุมที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนจะดีมากช่วงไหนจะดีน้อยเท่านั้นเองนะคะอันดับแรกในเรื่องของการงานนะคะชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นตรงที่ว่าท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ มักจะ ใช้หลักการในการใช้คำพูด มีสติมากขึ้นไม่ใจร้อนวู่วามเหมือนช่วงที่ผ่านมาเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่น่านับถือเป็นคนที่คนรอบข้างนึกถึงเมื่อใดก็ตามที่มีคนเดือดร้อนเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน เช่นเขามีปัญหา อยากจะขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำเขาก็จะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน และท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ตรงที่ว่าพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี จะประสบความสำเร็จในเรื่องการพูดคุยไหวพริบและไอเดียดีมากไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มหรือว่าทำงานเพิ่มพบช่องทางการขยับขยายต่อยอดธุรกิจสำหรับท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าขายบ้านขายรถขายที่ดินอสังหาราคาแพงๆช่วงนี้มีเซอร์ไพรส์ นะคะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของเก่ง เป็นคนที่ขยันไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านอยากขาย นะคะมักจะมองหาไอเดียแปลกใหม่มาช่วยกระตุ้นยอดขายส่งผลให้ท่านมักจะได้รับออเดอร์ เพิ่มจากลูกค้ารายเก่าๆลูกค้าใหม่รายใหม่ๆก็จะเข้ามาและเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะคะ ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการ คือจะได้รับข่าวดีเรื่องเอกสาร การพูดคุย การติดต่อผู้คน เรื่องราวเหล่านี้จะนำผลประโยชน์มาให้กับท่าน ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ท่านทำช่วงนี้เกี่ยวกับอะไร พูดคุย เดินทางติดต่อ พบปะผู้คนนะคะ ฉะนั้นอย่าเก็บตัว ช่วงนี้ท่านจะต้องออกคุย ออกหาผู้คนเยอะๆนะคะ ออกงานได้ให้ออกงาน ออกบูธได้ให้ออกบูธ ไลฟ์สดเยอะๆ ขายของช่วงนี้ท่านจะต้องขยันนิดนึง แต่เอาเข้าจริงๆ ท่านไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยหรอก ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ขยันหาเงินเก่ง ท่านใดที่ทำงานประจำมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ท่านระมัดระวังนิดนึง เพราะช่วงนี้คนจะเข้ามาหาท่าน คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ให้ท่านระมัดระวังนะคะ การช่วยเหลือคนอื่น ท่านจะต้องมีสติมีเหตุผลในการช่วยเหลือคนอื่น ระวังช่วยเหลือเข้าไปแล้ว เขาจะมาทำร้ายจิตใจท่านภายหลังนะคะ ระวังคำพูด ที่ทำร้ายจิตใจท่าน หรือไม่ก็มีคนใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้ ไม่ใช่ระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจท่าน ใช้คำว่าจะได้ยินได้ฟังคำพูดที่ไม่น่ารัก คำพูดที่บั่นทอนจิตใจ โดยเฉพาะจากคนใกล้ชิด ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ถือสาหาความฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ อาจจะได้ยินคำพูดที่ไม่ดี มีคนนินทาโดยที่ท่านนั้นมารู้ทีหลัง มีคนมาเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะคนที่พูดถึงท่านช่วงนี้ เขาอิจฉา เขาเห็นท่านได้ดิบได้ดี แล้วเขามักจะเดือดร้อนนะคะ ไม่อยากเห็นท่านได้ดีกว่าเขานั่นเองค่ะ โดยภาพรวมการงานเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่อย่าไว้ใจคนง่าย ให้ระวังการช่วยเหลือคนอื่น ท่านเป็นคนเก่งค่ะ ช่วงนี้ต้องรับผิดชอบอะไรหลากหลายอย่าง และมักจะประสบความสำเร็จคาดหวังสิ่งใดจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มีดวงได้งานใหม่ มีดวงได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาว ชาวราศีพิจิกท่านเป็นคนที่หาเงินง่ายหาเงินคล่องหมุนเงินเก่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นเดียวกัน รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวเรื่องบ้านและรถ จะประสบความสำเร็จมีข่าวดีเกี่ยวกับบ้านและรถนะคะ บางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับบ้านและรถด้วยเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะได้ใช้จ่ายในรูปแบบใด บางท่านซ่อมบ้านซ่อมรถจากความตั้งใจ ถ้าตั้งใจที่จะปรับปรุงดูแลซ่อมแซมบ้านรถจะได้ซ่อมนะคะ หรือไม่ก็ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าว อยากจะขายบ้านขายรถ อยากจะเปลี่ยนรถ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้นะคะ รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น มีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามา ซึ่งเกิดจากความสามารถและไอเดียของตัวท่านเอง ท่านเป็นคนที่หาเงินคล่องมาก โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ ค้าขาย ขายต้นไม้ ขายเครื่องประดับตกแต่งบ้าน ตกแต่งสวน ช่วงนี้ขายดีมาก มีข่าวดีๆเกิดขึ้น รายรับเข้ามามากขึ้นนะคะ หากที่ผ่านมาท่านการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหา ช่วงนี้หมุนเงินได้คล่องขึ้น มีดวงได้ของชิ้นใหม่ๆ ได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้าน ได้ซื้อของที่ท่านอยากซื้อ ได้ให้ของขวัญกับคนที่ท่านอยากจะให้นะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนในครอบครัว ได้ใช้จ่ายในส่วนที่ท่านอยากจะจ่าย คือพูดได้ง่ายช่วงนี้นะคะ การเงินของท่านดีขึ้น อยากกินได้กิน อยากใช้ได้ใช้ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ ชาวราศีพิจิก ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น เรื่องเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะคนใกล้ชิด ระวังโดนหลอกยืมเงินนะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องมีสติในการรับฟัง อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อนขี้สงสาร ให้ท่านสงสารตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าการเงินของท่านพลิกฟื้นกลับมาดี แต่ท่านก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ ต้องแลกกับการอดหลับอดนอน แลกกับการที่ว่าต้องทำงานมากขึ้น เหนื่อยขึ้น ส่งผลให้ท่านนั้นนะคะ มีรายรับเข้ามาดีกว่าปกติ ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ใจอ่อนขี้สงสาร ให้มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆนะคะ แต่ที่แน่ๆเตรียมตัวได้เลย มีข่าวดีเรื่องบ้านและรถ หรือไม่ก็จะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้าน โดยที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกัน ให้มีสติในการใช้จ่ายนิดนึง เพราะช่วงนี้ท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจใหญ่ ใช้จ่ายตามใจตัวเอง อยากช่วยเหลือใครช่วย ช่วยแบบไม่มีเหตุผลด้วยนะ รักแล้วช่วย รักแล้วให้ รักแล้วซื้อ ทำนองนี้เลย ฉะนั้นท่านจะต้องควบคุมอารมณ์และจิตใจของท่านให้ดีๆ ระวังการช่วยเหลือคนอื่น โดยภาพรวมนะคะ มีโชคลาภและข่าวดีเกี่ยวกับบ้านและรถค่ะ ช่วงนี้ การเงินของท่านก็ถือว่ามีใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้น แต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ